กับรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่6วันนี้ครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ครับ โอ้ดีใจมากครับขอบคุณรางวัลนี้นะครับผมในสาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม อ๋อ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เลย
อืม
เห็นแต่พี่ๆดารานักแสดงเขาถือกัน
ครับ
เขาได้รับรางวัลแต่เราเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ตัวเล็กๆเองแล้วได้มารับรางวัลในวันนี้มันดีใจมันปลื้มปิ่มบอกไม่ถูกฮะ
มันเติมเต็มหรือมันทำให้เราแบบว่ามีพลังในการต่อสู้ทำงานยังไงบ้างครับกับรางวัลนี้ครับ
ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเติมเต็มทั้ง ต่อจากเนี้ยมันเข้ามาในใจก็คือต่อจากเนี้ยเราจะต้อง สร้างผลงานให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นเราจะต้องมีไฟในการทำงานเราจะต้องทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด
อ่า อืม ครับ
ใช่
แต่ตะกี้ที่พูดถึงตลอดขอบคุณแล้วนั่นก็คือของน้องปายปายพี่นุ๊กก็แบบขอบคุณผ่านแบบ
ใช่ครับ
บนเวทีด้วย
นุกจะขอบคุณทุกๆรอบ
ครับ
ไม่ใช่แค่หน้ากล้องไม่ใช่แค่บนเวที
อืม
แม้แต่อยู่เราไปงานด้วยกันในบางครั้งมีงานเลี้ยงอะไรเงี้ยนุกก็จะขอบคุณเขาตลอดเพราะว่าปายก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มาเติมเต็มนุกได้ดีมากๆเลย
อืม
ใช่ครับถ้าไม่มีปายก็คงไม่มีนุกถ้าไม่มีนุกก็คงไม่มีปาย
ครับ
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งรางวัลก่อนหน้าที่ได้รับซึ่งมัน
ครับ อ่า
อ่ะเพื่อนอ่ะพี่นุ๊กเราก็รู้รางวัลเพื่อนอ่ะรางวัลน้องหงเนอะเรา
แล้วรางวัลเพื่อน ใช่ครับ
นะรู้สึกไงบ้างก่อนความรู้สึกก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ามันเป็น
ครับ
พลังโหวตการโหวตของพี่พี่ FC ทุกคนใช่รู้สึกดีใจเพราะว่า จริงๆเราก็แอบลุ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าพี่พี่ FC เขา support เราดีมากเขาก็แบบให้แบบ FC บางคนนะเนี่ยพี่อะกลับบ้านไปแล้วพี่ให้หมู่บ้านพี่ครึ่งหมู่บ้านเลยนะช่วยโหวตอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อครับ
ก็ดีใจครับดีใจ
เออตอนที่เขาประกาศว่าเราได้แบบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมันคือยังไงนี่นะยอดนิยม
ครับ ยอดนิยม
เออ
ก็ดีใจมากๆครับดีใจ
ครับ เออ
ดีใจมาก
แต่ก็เนาะมันก็
ครับ มี
มีคอมเมนต์ที่มันกระแสคอมเมนต์เหมือนจะเชิงดราม่านิดนึงพี่นุ๊ก
มีกระแสคอมเมนต์ นุกมองว่า จริงๆนุกเห็นหมดแล้วแหละเห็นมี
เออ
พี่ๆ เขามาคอมเมนต์ว่า
ครับ
นั่นนู่นนี่ทุกอย่างสารพัดเยอะมาก
เออเออเออ
แต่ถามว่านุกโกรธไหมนุก
เออ
โมโหไหม
ครับ
ไม่มีความโกรธไม่มีความโมโหเลยครับมันดีซะอีกที่ทำให้ทุกคนได้เห็นผลงาน ได้อยากรู้จักว่าเฮ้ย ไอ้นุกธนดลเป็นใครวะไอ้ป้ายปายเป็นใครวะมันดีมากๆแล้วก็ทุกคน
เออ
มาติได้เลยครับแล้วพวกเราก็จะ
อืม
น้อมรับแล้วก็จะนำไปแก้ไขในจุดนั้นในจุดที่บกพร่องของพวกเรา
ครับอืม
อย่างหนังเรื่องที่เราเล่นนะคะแล้วเขาบอกมีกระแสบอกว่าเราค้านสายตาอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
เรารู้สึกยังไงเห็นเราออกมาบอกว่าแบบอย่าวอนอย่าอคติได้ไหมอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็ เราก็ต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องต่อๆไปใช่ครับเพราะว่าอย่างที่นุกมองนะนุกมองว่า
อืม อืมอืม
คนเราเกิดมามันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกหรอกใช่ครับดีซะอีกที่เขามาคอมเมนต์เราก็จะได้อ่ะโอเค ผมก็จะ
อืม
ทำให้มันดีที่สุด
เราไม่นอยเหรอคะแบบอ่านแล้วไม่รู้สึกนอยแบบน้อยใจอะไรอย่างงี้บ้างเหรอ
อืม
นุกคิดว่านุกแข็งแกร่งขึ้นมามากเลยแหละ
อืมอืม
ครับ เราเปลี่ยนจากคำว่านอยเปลี่ยนจากการที่เราจะเอามานอยเอามาเป็นแรงผลักดันเราดีกว่าทำให้เราแบบ มีพลังทำให้เราแบบอยากจะเอาชนะ
อืม
แต่ที่นุกออกมาโพสต์อ่ะนุกแค่อยากจะให้พี่เขา
เออ
ลองมาดูนุกแสดงก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าจะติก็ติเลยไม่เป็นไร
อ๋ออ่า เออ
นุก
หนังจะหาชมได้ที่ไหน
พร้อมแก้ไข หนังปานีใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่หนังเรื่องเฟื่อนอ่ะ จะหาชมได้ที่ไหน
หนังเรื่องเฟื่อนตอนนี้เดี๋ยวต้องรอทางค่ายประกาศครับต้องรอทางค่ายประกาศ
จะมี เออ อ๋อ
ใช่
พี่นุกขอย้อนไปที่เราโพสต์ร่ายยาวมันต้องการอธิบายหรือต้องการให้เราแบบคนที่เขาเออเปิดใจยอมรับอะไรอย่างนี้ด้วยอ่าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ อยากให้เขา ก็ไม่ได้แบบว่าจะอยากให้เขาอยากจะให้เขามาชมเราก่อนอะไรเงี้ยก็มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หวานล้อมไง
อ๋อ อืม
บางครั้งเขาอาจจะมาชมเราแล้วเขาอาจจะ
อืม
ชอบเราก็ได้นะอะไรเงี้ย
ชอบเราก็ได้
อ๋อแต่ค่อนข้างข้อความมันจะร่ายยาว
ครับใช่ใช่มันยาวเชียวจริงๆมันไม่มีอะไร
อืม เออ
มันมีแค่แบบ
เป็นความในใจ
ฝากเนื้อฝากตัวของเราอย่างน้อยเราโพสต์หรือเราเอา
อ๋อ
ยาวๆเราไปคอมเมนต์อ่ะอย่างน้อยเขาก็รู้จักเราแหละ
เออ อ๋อ
นุ๊กธนดลคือใคร
เออ
เราก็บอกไปหมดแล้ว
ว่านี้
ผมชื่อนุ๊กธนดลนะเป็นนักร้องนะแต่ไม่ใช่นักแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้รู้จักเราแล้ว
เออ เออครับ อ๋อ
ใช่ ก็มีคอมเมนต์พี่ๆที่น่ารักนะบางคนที่เขาไม่รู้จักเราเลยเออพี่ชอบทัศนคติเองว่ะ
อืมอืม อืม
อะไรเงี้ยพี่ผู้ชายด้วย
อ่า แล้วเวลาเรามีเจอคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าเจอวิจารณ์นุกเรามาแบบอ่านแล้วมันมีอะไรเหมือนกับว่าเรามานำมาปรับใช้
ปรับใช้ครับ
ตัวเราหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ปรับใช้ครับปรับใช้ในการแสดงของนุกนี่แหละเพราะว่าทุกวันนี้นุกก็มีหลายเรื่องมีปาชาดะกับเบิ้ลกับก้องด้วยแล้วก็
เออ อืมอืม ครับ เออ
น่าจะในอนาคตก็จะมีหลายๆเรื่องทั้งหนังทั้งละครทั้งรายการ
ครับ อืม
ใช่ฮะ
มีไปเรียนอะไรเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการแสดงไหมพี่นุกครับ
ไปเรียนครับ ตอนนี้มีเรียน acting
เออ
มีเรียนร้องเพลง
เออ
แล้วก็เรียนบุคลิก
อืม
ใช่ครับ
ครับอืมไป
อันนี้คือจริ
อ่ะเอาเลย
งจังในเรื่อง
จริงจัง
อันนี้คือจริงจังในเรื่องการแสดง
จริงจังเรื่องการแสดงหันมาวี
เลยใช่ไหม
ถามว่าจริงจังในเรื่องการแสดงเลยใช่ไหมนุกเป็นคนที่ชอบการแสดงมาตั้งแต่แรก
อีกหนึ่งเรื่อง อืม
ใช่ครับจริงนุกมีความใฝ่ฝันที่แรกๆเลยอยากจะเป็นดาราจังแต่เรา ตัวเล็กแล้วเราก็ไม่ได้หน้าตาดีไม่ได้หล่อเราเอาการอะไรอย่างเงี้ย
ดีหรอ
เรา
รอรอ
เราก็เลย อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราอยู่แล้วที่เราอยากเป็น
เออ อ๋อ อืมแล้วนะถึงวันนี้นุกมองว่ามันได้หรือยังหรือว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันได้ประมาณเท่าไหร่ในเรื่องของการแสดงของเราครับ
ก็ ตอนเนี้ยก็50-50ครับเพราะว่า
เออ
นุกเพิ่งที่จะก้าวเข้ามา
อืม
จริงๆจังๆใช่ครับเพิ่งจะมีพี่เบิ้ลพี่ก้องให้โอกาสนุกได้ออกมาแสดงอยู่นอกบ้านตัวเอง
ครับ อืม อ๋อ
หนังปาณีที่จะฉายก็อยู่ในบ้านตัวเอง
ครับ เออ
ใช่ครับ
แล้วมีปัจจดาอีกนั่นก็คือพี่ก้องร่วมกับพี่เบิ้ลที่จะมาเล่นเออยังไงพอเราเข้าไปร่วมงานกับสองคนนี้
ปาชดะใช่ ใช่ครับ
<laughs> มีความหวั่นหรืออะไรยังไงจะอะไรกับเขาได้ไหมครับ
ก็ ไม่หวั่นเลยครับเพราะว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วแต่ว่าเละเทะ
แต่
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
เออ
ไม่หวั่นเลยฮะเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายที่น่ารักมากทั้งสองคน
เออ
แล้วอยู่กับเขามันอบอุ่น
ครับ
บางคนอาจจะเห็นในโลกโซเชียลเขาอาจจะ เป็นคนที่อารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นพี่ชายที่อบอุ่นนะฮะ
เนาะ เออ อ๋อ
แล้วเราก็ได้อะไรเยอะมากกับการได้เข้าไปแสดงใน
อืม
เรื่องปาชดะ
ครับ
ได้ ศิลปินระดับประเทศได้แบบ
เออ
นักแสดงระดับประเทศมาร่วมแสดงกับเราอย่างพี่เต๋าสมชาย
ครับ อ๋อ
นุกก็ได้ร่วมแสดงกับพี่เต๋าสมชายด้วย
อืม
มัน เหมือนเป็นการเรียนรู้ของนุก
อ่า
ก้าวขึ้นไปอีกขั้นขั้นขั้น
ครับอืม
เราโดนแกล้งไหมคะ
เออ
เออ
ใน
ไม่ค่อยโดนแล้วฮะหลังๆเพราะว่าเราเริ่มรู้ทันแล้ว
อ๋อ
หลังๆเราอาจจะแกล้งเขาก็ได้
อ๋อ ได้คือนุกก็สามารถแกล้งกับพี่ก้องพี่ได้
สามารถแกล้งได้ฮะ แต่แค่ไม่ถ่ายเฉย
อ๋อ
ใช่ครับก็แกล้งกันบ่อย
อืม อืมเนาะ
แล้วพี่นุ๊กสามารถทำแบบพี่ก้องกับพี่เบิ้ลบนเวทีได้ไหม
โอ้ไม่
<laughs> ได้ไหมลูกแน่นอน
มีโอกาสจะได้เห็นแบบนี้ไหม
คือมันน่าจะไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ไม่ เออ
โอ้โห อันนั้นต้องละไว้
เออเนาะ
เราขายขำดีกว่า
อ๋อ
ขายขำไปตลกน่ารักน่ารักดีกว่า
แต่เขาขำมากเลยนะ
เออ
เออแต่อันนั้นเขาขำละไว้อันนั้นเกินไป
เออ
เกิน
เข้าใจ
เกินเกินความสามารถ
ถึงว่าเกินไป
เออเออ
<laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
ถ้าเขาฟังอยู่นะคะถ้าพี่
อ่ะ
บอก
บอกผ่านสื่อสิ
อ๋อ อ๋อตบหัวรูปหลังนี่เหรอ
ใช่ ที่เราก็
อ๋อ
รักพี่ชายนะ
เมา
เอออ๋อ
ครับพี่ชายเป็นพี่ชายที่แสนดีสำหรับนุกมากๆเลย
เออ
ไม่มีใครว่าอะไรพี่ชายทั้งนั้นเลยนะ
เออกัดฟัน
เขามาว่าอะไร
หนูกัดฟัน เออก็คือน่ารักนั่นแหละพี่ก้องพี่เบิ้ลเนาะเออ
ครับ ครับผมน่ารักน่ารัก
แล้วก็เพิ่งปล่อยตัวอย่างไป
โอ้
ครับ
ปานีเป็นยังไงบ้าง
มานีอ่ะ
ครับผม ปราณีเพิ่งปล่อยตัวอย่างไปก็ ต้องรอลุ้นครับรอลุ้นเพราะว่า วันที่6เราจะ
รอบสื่อมวลชน
เข้ารอบสื่ออยู่ขอนแก่น ใช่ครับ
แล้วก็เข้าฉาย7 กันยายน
เข้าฉาย
เข้าฉาย7กันยาใช่ครับฝากทุกคนด้วยฝาก FC ทุกคนด้วยเข้าไปรับชมบางครั้งอาจจะเข้าไปชมแล้วอาจจะตกหลุมรักนุ๊กธนดลก็ได้นะ
ครับ เออเพราะปานี
บอกเล่าเรื่องราวนิดสักเล็กน้อยได้
เออ
เรื่อง
ไหม
นิดนึง spoil
ราวของหนังปานีใช่ไหมฮะ
ปานีใช่ครับพี่นุ๊ก
หนังปานีจะเป็นประมาณเด็กวัยรุ่นที่สำมะเลเทเมา
อืม
ชีวิตไม่ได้เอาอะไรเลย ชีวิตแบบ ไม่ได้เอาอะไรเลย ตีหัวหมาด่าพ่อเจ๊กอะไรเงี้ย เป็นคนที่ฝากชีวิตไว้ด้วยไม่ได้ แล้วก็วันวันหนึ่งก็อกหักกับผู้หญิงที่รักมาด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
ผู้หญิงเขาเลือกที่จะ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องเลือกที่ไปมีอนาคตที่ดีกว่าแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็เป็นประมาณนี้ครับแต่เรื่องราวมันจะไม่เชิงมีแค่ดราม่ามันจะมีตลกดราม่าบู๊ก็มีนะเรื่องนี้ครับฝากด้วย
ครับ ไม่ได้ อืม อืม
เห็นมีแบบมีความเป็นไทยบ้านยุคเก่า
ไป
ใช่ครับ
เพลงเก่าๆ
บ้าน
ยุค 90 เลย
เพจเจอร์เลย
อืม
90S เพจเจอร์รถก็คันเก่าๆ ตั้งแต่สมัย อืม สมัยโนวาอาอะไรประมาณเนี้ย
แบบ เขาเรียกอะไรนะใช้แบบ <laughs> ถีบเหรอแบบเออสตาร์ทแบบนั้นน่ะเออสตาร์ท
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยฮะ แม้แต่ถ่ายจริงๆ รถคันนั้นก็ซ่อมวันละ8
ก็ใช้
ครั้งครับทุกคน
โอ
มันเก่ามาก
้ โอ
อัน้นี้นะเห็นไหมนุกพูดปั๊บทุกคนก็เริ่มอยากดูแล้วมันจะเก่าขนาดไหนมาก
เออใช่ใช่ใช่ คือเหมือนเราได้ย้อนไปดูอะไรแบบว่าที่มันเคยมีมา
ครับใช่ แล้วนุกเชื่อเลยว่า พี่ๆทุกคนน่ะจะคิดย้อนกลับไปในสมัยที่ตัวเองยังเป็นเด็กยังเป็นหนุ่ม
เป็นเด็ก อืม
ใช่ครับมันยุคนั้นจริงๆฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณพี่นกครับเอาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆครับ
เสิร์ตก่อนนะ เดี๋ยวเรียกเลย เอวาจ้ะเอวาแมนเดนจ้ะ เออ อ่ะพี่นกกล้องนี้ด้วย นี่นะครับไม่ได้ ไม่เอารางวัลไหม
เอาผมขอผมยังไม่ได้ถ่ายแป๊บนึง
มีรางวัลไม่ชนอ๋อพี่แพท
ขอถอนกล้องนี่เลยครับ หนึ่งสองสามครับ
เอาเอวาไมเมนเนส
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอวา
ถ่ายรูปนะ
ใครครับ
ขอบคุณครับ
พี่หนุ่ม
วิดีโอกล้องไหนครับ